นี่ก็เป็น vstar ครั้งที่หนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหนึ่ง โอ้ นี่จ้ะ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก เจอบททดสอบ เห็นไหมจ๊ะ ครั้งแรกก็เจอฝนแล้ว โอ้ เด็ก ตั้งใจมากแต่ครูเราเป็นห่วง ก็เรียกเด็กกลับเข้าไปใต้วิหารคด ครูผู้ใหญ่ก็ เรียกเด็กออกมา ออกมาลูก เราเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก เราต้องเข้มแข็ง ก้าวออกมานะลูกนะ ก็ออกมา โอ้โห น่ามหัศจรรย์นะ เด็กบอกครูครับ หลวงพ่อเรียกแล้ว ครูขา หลวงพ่อท่านเรียกแล้วก็ เธอออกไปไม่ได้ ออกไปมันเปียกเดี๋ยวไม่สบายไง ไม่ได้ครับ ผมต้องออกไปเพราะหลวงพ่อท่านเรียกอยู่ โอ้ เป็นอย่างที่เราเห็นในภาพเลยจ้ะ กราบลงไปเลยลูก ในน้ำนี่นะ <laughs> และเก็บชุดประวัติศาสตร์เอาไว้ นี่ไง เปียกได้มันก็แห้งได้ นี่เนาะ เราไม่ใช่พันกลัวน้ำ <laughs> แต่พันน้ำต้องกลัวเรา เออ นี่นะ ถึงจะเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้ ถ่านกว่าจะเป็นเพชรได้นี่อ๋อจะต้องเจอแรงกดดันเนี่ย ทั้งกดทั้งดันนะ จากพลังงานในโลกนี้เนี่ย กว่าจะเป็นเพชรได้ เพราะนั้นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งแรกก็เจอบททดสอบ และแล้วก็มีร่องรอยประวัติศาสตร์ที่เราเห็นในภาพ ในบทเพลงนี้เห็นไหมจ๊ะ โอ้ ซึ่งตอนนี้เธอก็โตขึ้นเยอะแล้วเนี่ย กี่ปีมาแล้วจ๊ะ ห้าปี ห้าปีมาแล้วนี่ ก็โตแล้ว ซึ่งเมื่อเธอย้อนหลังไป เอ๊ะ เราทำได้อย่างไร เห็นไหมจ๊ะว่าบุคคลในตำนาน ในประวัติศาสตร์เนี่ยต้องมีร่องรอยแห่งตำนาน และประวัติศาสตร์ ภาพนี่ไง เห็นทีไรจะต้องปลื้มทุกที แล้ว เจอทีเดียวแต่เล่าได้อีกหลายที ใช่ไหมจ๊ะ จนตลอดชาติเลย คิดดูสิ และแต่ละทีที่เล่าก็ปลื้ม ปลื้มไหมจ๊ะ บอกว่า ผมนี่แหละ นี่เนาะ เดียนเดียนเนี่ยนะ เออ ก้มกราบลงไปแล้วเนาะ ในน้ำอย่างนี้ เออ กราบไปเลยเนี่ย ยอมขัดใจคุณครูท่านหน่อยหนึ่ง เนี่ย โดยตามใจหลวงพ่อครูผู้ใหญ่เนี่ยนะ เออ <laughs> อย่างนี้นะ นี่ไงแม่เห็นที่ไรก็ชื่นใจ